ยุคนี้ใครๆ ก็ขายของผ่านมือถือ มาทำความรู้จักการตลาดผ่านโซเชียลกันเถอะ โซเชียลมีเดียคืออะไร ช่องทางที่ให้ผู้คนสื่อสารแชร์ และค้นหาข้อมูล เช่น Facebook คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ส่วนใหญ่อยู่บนโซเชียล เท่ากับช่องทางทำเงิน การตลาดผ่านโซเชียลช่วยให้ขายของง่ายขึ้น ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ขายได้ ต้องรู้ว่าลูกค้าคือใคร เช่น วัยรุ่น ผู้ใหญ่ หรือแม่บ้าน การทำ Persona คือการจินตนาการลักษณะลูกค้า เพื่อวางแผนคอนเทนต์ให้ตรงใจ วางแผนโพสต์ล่วงหน้า ช่วยให้เพจดูมีคุณภาพและสม่ำเสมอ คอนเทนต์ดี เท่ากับลูกค้าหยุดดู เช่น รูปชัด วิดีโอสั้น บอกโปรโมชั่น Facebook เหมาะกับกลุ่มทั่วไป ทำเพจร้านง่าย ยิงแอดได้ Instagram เหมาะกับสินค้าสายแฟชั่น ความงาม เน้น ภาพและสตอรี่ TikTok คลิปไว สนุก ดึงดูดวัยรุ่น สร้างไวรัลได้ดี YouTube เหมาะกับคลิปรีวิว สอนใช้สินค้า หรือเบื้องหลังธุรกิจ การใช้แฮชแท็กช่วยให้โพสต์ถูกค้นหาเจอง่ายขึ้น การไลฟ์สดช่วยให้ลูกค้ารู้จักคนขาย ตอบโต้ได้ และสร้างยอดขายเร็วมาก รีวิวจากลูกค้าเท่ากับความน่าเชื่อถือ อย่าลืมเก็บรีวิวมาลงเพจด้วยนะ การร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักเร็วขึ้น เทคนิคโพสต์ให้ปัง มีจุดเด่น รูปสวย ข้อความไม่ยาว มีคำชวนซื้อ การยิงแอดคือการลงโฆษณาเพื่อให้คนเห็นโพสต์เรามากขึ้น อย่าลืมวัดผล ดูว่าคนเข้ามาดูเยอะแค่ไหน กดสั่งซื้อหรือยัง ถ้าผลลัพธ์ยังไม่ดี ก็ลองเปลี่ยนเวลาโพสต์ เปลี่ยนรูป หรือเนื้อหา สรุปเริ่มต้นง่าย ใช้มือถือเครื่องเดียวก็ขายของออนไลน์ได้แล้ว